ภาพนี้เรียกว่าภาพ อยู่ในปากงู หรืออยู่ให้เหมือนลิ้นงูอยู่ในปากงู ท่านจงดูให้ทั่วก่อน จ้องดูที่ภาพลูกตา ภาพลูกตาในลูกตามีคน พนมมืออยู่ หมายความว่าคนนี้มันรู้จักใช้ประโยชน์แก่ลูกตา แล้วก็ดูให้เป็นดีเป็นพิเศษตรงที่คนที่นั่งอยู่ในปากงู บนดอกบัว แล้วก็ไม่ถูกเขี้ยวงู แล้วที่มุมขวาข้างล่างนั่น มีภาพคนนั่นน่ะ เป็นภาพศิลปินผู้นี้ที่เรียกกันว่าเชอร์แมนเชอร์แมน อ้าวที่นี่ก็ดูเรื่องราวต่อไป เพราะว่าถ้ามีลูกตาก็ควรจะมองเห็น ความเป็นจริงในโลก จนสามารถอยู่ในโลก อย่างไม่ถูกต้องกับพิษของโลกหรือเขี้ยวของโลก โลกเต็มไปด้วยเขี้ยว ที่มีพิษร้าย นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เกิดความทุกข์นั่น มีได้มากมายหลายอย่างและเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนแทบว่าจะกระดิกตัวไม่ได้ ถ้ากระดิกตัวไม่เป็นก็จะถูกกระเขี้ยวงูทันทีในโลกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกปัจจุบัน ที่เจริญโดยวัตถุซึ่งเป็นเหยื่อของกิเลส ขอให้นึกถึงการที่ นั่งอยู่ในปากงูเหมือนลิ้นงูไม่ถูกกับเขี้ยวงู ลิ้นงูก็อยู่ในระหว่างเขี้ยวงูนั่นเอง ไม่เคยถูกกับเขี้ยวงู คือมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ อย่างไม่กระทบกระทั่งกับอันตรายใดๆ ในสมัยนี้โดยเฉพาะแล้วมันก็มีมากเหลือเกิน เพราะว่าการผลิตหรือความก้าวหน้าแห่งการผลิต ผลิตแต่สิ่งที่จะเอามายึดมั่นถือมั่นให้เป็นตัวกูของกู แล้วมันก็กัดเอา เกิดความรู้สึกว่าตัวกูของกูที่ไหนมันก็กัดกัดที่นั่นเกิดเมื่อใดมันก็กัดเมื่อนั้นดังนั้น คนในโลกนี้จึงเป็นโรคประสาทกันมากยิ่งขึ้นทุกที เพราะว่านั่งไม่ดี ไม่เหมือนกับว่าลิ้นงูอยู่ในปากงู หวังว่าท่านทั้งหลายระมัดจะได้ระมัดระวัง สิ่งที่มีอยู่รอบตัวเราในสมัยนี้คือเขี้ยวของโลก ด้วยกันจงทุกคน